นั่นแหละ
สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องตอนเช้าเด้อตอนนี้เนาะสบาย ตื่นเช้ามาแล้วก็พากัน อืมคือสิคัน มาทำงานต่อ
อืม
เนาะต่อจากมื้อก่อนพากันมัดหัวผักบัวพี่น้องมื้อละเล็กละหน่อยมาแต่โรงเรียนกับมื้อละจุกสองจุกเนาะ
อืมมันไม่ได้
อ่า
จะทำได้
มื้อ บ่เวลาเทละเล็กละหน่อยอิหยังก็อยากเฮ็ดไปเลยว่ะตื่นเช้ามานี่ ตอนเช้ามืดเนาะนี่ตอนนี้เริ่มแจ้งละ
อืม
เริ่มแจ้งแล้วพวกเราก็สิได้ไปเฮ็ดเวียกตัวใหม่เนาะอันนี้ก็มัดมัดอันนี้ซะก่อนอุ้ย มัดหัวผักบัวไว้ แต่ก็บ่แล้วดอกนี้ จักหน่อยก็ ไปหดผัก เนาะ เบิ่งให้ในหวานวิดหัวกูอยู่บ่ เบิ่งวิดหัวบ่หรือจังได
เอาไปนั่งลงที่จะบริแม่ใส่ตัวก็จะ
ฮะ เออเมื่อกี้นี่อีเวนต์ก็ว่าวิดหั่นแหละ ตีตีอันนี้ขับบ้านขับเมือง สอบผักบัวเขาจะเอาอันนี้ออกเลยพี่น้อง อันหา หามีดตัดมาเอาออกมา
จับหัวมันเลยดึงลง
สอมผักบัวมัดไว้ก่อนพี่น้อง เขาสิเก็บไว้กินเนาะปีนี้เนาะ เขาสิบ่ได้โอ้ยโอ้ยจะไปเห็ดขากล่องก็ได้ไกลเนาะ เขาสิบ่ได้ขายปีนี้หาได้น้อยเดียวเดียวได้แต่ครึ่งนึง ที่ก่อนหันได้หลายเติบได้ ซ้ำอันสองทบตัวนี้เนาะปีกายนี่เนาะ
อืม
ปีนี้ได้ครึ่งเดียวเลยเขาสิบ่ได้ขายเลย
สี่ขนาดเลย
หานานปีกายนี่
อืม
ปีกายนี่หาขนานปีนี้สองขนานครึ่ง
อืม
ครึ่งหนึ่ง
เอาเป็น
แต่สังเกตเบิ่งหัวผักบัวก็บ่ได้บ่ได้ครึ่งซ้ำบ่จัก บ่ได้ครึ่งซ้ำปีกายนี่หลายได้หลายเด้
ใช่ ไก่ บอกไก่
ขี้ไก่
เป็ดเนาะ
แต่ขี้เป็ดปีกายเขามีขี้เป็ดเลยเขาเลี้ยงเป็ด
แต่เป็ดมันงาม
อืมเขาเลี้ยงเป็ดเขาใส่ขี้เป็ดอันนี้เพราะว่าได้ใส่ฝุ่นหอบเดียวนะใส่ขี้แบะหอบเดียว สวยเลยได้นี่นะ สิเก็บไปกิน แล้วก็บ่ฮู้ว่า สิฮอดอยู่บ่สิไปปลูกนี่
อืม
บ่ฮู้ว่าสิได้ปลูกบ่เพราะว่า ผ่านมาก็มันเหี่ยวหั้นนะ เอาเก็บไปปลูก เอา บ่ปลูกใหม่บ่ ตอนนั้นซื้อมาว่าสิปลูกตื่มบ่ได้ปลูกหัวบัวแดง จะหน่อยเนาะอันนี้ใบมันแห้งเนาะมื้อนั้นลองปลูกบ่มันสิเป็นหัวอีกบ่
บ่แหละ
มันร้อนเนาะ
บ่เป็น มันสิเปื่อยทำให้
หมอก็จะปลูกอันนั้น ก็จะปลูกขายก็ได้อยู่ ปลูกลูกขาย
เออมันสิบ่ลงหัวสิ
หัวผักบัวแดงนี่เห็นเขาเจ้าขายนี่ราคาจะสูงกว่าหัวผักบัวเบ่งเลยมันสิหอมต่างกันนะพี่น้อง หัวผักบัวแดงนี่เนาะ นี่ตัวหัวใหญ่แต่ใหญ่อยู่เด้ มันสิหอมต่างกัน ตัวนี้สิหอมเนาะ หัวผักบัวขาวหันบ่อยากหอม หอมกับบัวแห้งค่ะนะหอมเล็กๆน้อยๆเนาะ โอเคแล้วพี่น้องอันแม่นผู้ใดเนาะมีเทคนิคมีวิธี มีวิธีอันการเก็บรักษาหัวผักบ่ให้แห้งบ่ให้เหี่ยวค่ะนะพี่น้อง ช่วยบอก saba หน่อยเด้อ เนาะ บอก saba นี่เพื่อจะเก็บ หัวผักบัวเอาไว้เนาะ เออขอจะเอาไปตอนอาจารย์อันนั้นเนาะ
เนี่ยไปแล้ว
<laughs> ไปแล้ว ไปตอนอาจารย์ อาจารย์เก่าคนเนาะเราเคยตะกี้เราก็เคยซื้อซอยนะ แล้วทักมาหลายคนเนาะพี่กายนี่หลังจากที่ว่า saba เอาอัน หัวผักของเฮาหั่นไปขายเนาะ ไปขายเลยกะ หมู่ก็สนใจหลังจากที่เจ้ากินเบิดแล้วนะสนใจเนาะ คือแซ่บในหัวผักบัวเจ้าเอามาขายอีกในเด้อว่าซั่น หวานแท้ๆเพราะว่าเอาหัวผักก็หวานบอกว่า เลยได้มาแต่ไซว่าซั่น อาจารย์ค่ะเพิ่นถามว่าได้มาแต่ไซหัวผัก โอ้หัวผักน้องปลูกเองนี่แหละเนาะ <laughs> ได้เลยเอามาให้เด้อเพิ่นว่าเนาะก็เลยว่าสิแบ่งคิดไว้ว่าปีนี้เพิ่นปลูกใหม่หั้นนะ คิดตั้งใจไว้ว่าสิเอาไปให้เพิ่นอยู่ ไปตอนเพิ่นเนาะผ่านมาแม่นเพิ่นซื้อสวย ซื้อสวยก็เอาเงินอาจารย์กะ <laughs> นักเรียนก็เอาเงินอาจารย์ สุดนี้แม่นตั้งใจไว้ว่า สิบ่เอาเงินนำเพิ่นเนาะสิเอาไปตอน อันนี้คือผลผลิต ที่เฮาเฮาปลูกได้ เพราะว่าปีกายนี่เขาซื้อหัวผักเลยปีนี้เป็นเขาบ่ได้ซื้อเอาหัวผักที่ว่าปลูกปีกายนี่ไปปลูก ปีนี้ก็ซื้อหัวผักมาว่าสิปลูกตืมอยากให้มันหลายกว่านี้นะแต่ก็บ่ได้ปลูกพี่น้อง
เลยเลยเลยเวลาได้
เออมันเลยไปเลยมาแล้วกะหัวผักกินจนเบิดเลย <laughs> หมดเลยก็แล้ว ตัวนี้ก็จนแตกหัวงะหัวงางออกมา เมื่อก่อนเนาะแต่สมัยตะกี้หั่นน่ะได้ยินเพิ่นก็แนะนำอยู่ได้พี่น้องว่า หลังจากที่เขาจะเก็บกู้หั่นน่ะเฮาปะน้ำแล้วเนาะเฮาบ่รดน้ำเฮาสิกู้เลยเพิ่นบอกว่าให้เอาขี้แกบเฮามาถมถมเหงาหัวผักบัวไว้แต่ก็บ่ถามเขาเจ้าว่าเอาเป็นหยัง เขาเจ้าก็ว่าเออก็บ่ฮู้เด้พ่อแม่พาเฮ็ดว่าซั่นน่ะแต่ว่าหัวสังเกตเห็นว่าหัวผักบัวมันบ่บ่เหี่ยวเพิ่นว่า แต่ว่าเฮ็ดได้ใด
อืม
เพิ่นก็มีให้คำแนะนำให้อยู่แต่สบายก็ยังบ่ได้ลองเบิ่งเนาะ ยังบ่ได้ลองเบิ่งจักเทื่อ มันจะเฮ็ดหยังกินหวาน
บ่มี
อ้าวบ่มีของกินเลยบ่ในตู้เฮาอ่าไฟไต่ไฟอยู่ในเฮือนเขาไปมอดแม่ไฟบ่มอดคือหิวข้าวจะตายแท้เนาะบาทนี่เนาะ
ไข่ไปไปหนึ่ง
หึไข่ยังเออขัวไข่ได้บ้าง
ไปไข่ ไข่ไปกิน
ได้ไข่เท่านี้นะบ่ได้อันนั้นบ่ได้เห็นหยังก่อบ่ได้สุกผักอ้าวแต่อีได้ผักกัดซอมอยู่ดุมเลยเอ้เอ้
มาพอ
สองหวานไปเห็ดกินก่อนดูโป้งไม่หมดหนึ่งค่ะเออเจ้านี่โป้งหัวเข่าบ่มักโป้งหมดหนึ่งมันก็ไฟไม่หมอแล้ววะมันแห้ง
เลยละ
เอาเจ้ากระไปไหมจะไปเจ้ากระมาเจ้ากระไปถ่ายเห็นถ่ายเห็นไหมถ่ายจับตัวให้เมื่อวานนี่ก็มากะคำซะเนาะมอดในไฟทางไหนฮะเอาไข่มาตีสิหนึ่งบ่หรือว่าสิเฮ็ดอันขัวกินสองก็บ่ได้งามเด้อลอกกาบมันออกลูกไปสั่นแหละว่าสิซื้อถุงมือมือใดกันนะถุงมืออันเป็นแอบอันนี้ถุงมือแพทย์หมอเพิ่นสั่งน้ำมันแต่ชุมเจ้าก็อย่าเอาใหม่ได้ตัวนั้นนี่ตู้เย็นค่ะนี่ไว้ไปเลยบ่ได้ก็ย้ายไปอยู่
มันพอมา
ยังบ่พออยู่นี่นะ
อืม
น้ำสาน้ำสอมนี่ว่าสิจูดอันใบไม้นี่ว่าสิจูดใบไม้ใส่ผักยังบ่ได้จูด โอ้ยเดี๋ยวคันว่าสิขี่รถจักรไปหันแฟนก็ว่าสิกลับมาขายไข่แต่ว่ามันสิได้กลับบ่เวลาของกระเทินเลยโอ้เนี่ยจะไปสรุปในเวียกนำบ่แล้วสรุปมันขาดทรงขึ้นนี่กระเจพวกเจ้าก็มัดไข่ก็บ่เป็นบ่ไปขายไข่มีซาก็ยังมัดบ่เป็นพามัดมัดแต่ขาหมูบ่พามัด
เงินสามสี่สามสี่ถูกทำไมที่หนึ่งพักเก้านาทีพักเก้านาทีเลย
เห็นได้เลย
อ๋อเก่ากับมือสิครับที่หนึ่งเก้านาทีผู้ว่างงานการเรื่องเงินก่อนไปไทย
เออแหละนั่นแหละมันสิทันบ่ล่ะข่อยมันบ่ทัน
เอาจะเขาวันทำตรงนี้ฮะ
พักสามนาทีแหละเขาไปหลอกให้ใครบัดมามาจากโมงมันจะไปทันแม่นอยู่ดอกไปก่อนเออันนี้มัดได้สำนี้เด้อพี่น้องมัดมือละเล็กละน้อยได้ครึ่งใกล้ครึ่งแล้วได้นี่เนาะมัดนี่เนาะนี่ยังเหลือตัวนั้นยังบ่ได้มัดตัวนี้เสียดายอยู่เด้ปลูกหน่อยปลูกหลายก็ได้ได้ขายย้อนอยู่แต่ว่าเฮ็ดจังไดคันปลูกหลายนี่ได้ขายเด้พี่น้องหัวผักนี่โอ้ยบัดเอาแต่แท้ละเวลานี่นะเนาะเวลาก็บ่พอเฮาบ่ได้ตั้งใจเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เนาะนี่ก็สูงกว่าบ่ นี่ก็หัวใหญ่ๆนี่นะ พอ กระเทียมเนาะปีนี้เราบ่ได้ปลูกเลยกระเทียม แต่เก่าสบาหัน ได้เงินขายใบกระเทียมแน่ เดือนละสิบสามสามสิบ ปีนี้แล้วจ้อย กระเทียมกับความมาแพง ซื้อหัวมันหั่นนะ ได้สมีพี่น้อง นะสวยแล้วสวยแล้ว จบก่อนพี่น้องบ่แล้วซ้ำเนาะ เอาไว้มือ แรงมาต่อใหม่ เมื่อคืนนี้ไปเวเงินเอื้อยก็เลยมาเด็กนี่เนาะ โอเคนะสำหรับคลิปนี้เนาะ สำหรับคลิปนี้สบากับสิขอจบเพียงเท่านี้ก็เลยพี่น้องเลยสำหรับการมัดผักบัวยังบ่สำเร็จเสร็จสิ้นเทื่อเนาะสบาสิได้ สืบต่อมือใหม่ โอ้ยนี่ สะออนสะออน เสียดายที่ปลูกหน่อย นี่นี่ บ่มีเวลาปลูก อย่างหัวผักบัวเบิด หัวผักบัวเบิดแล้วสั่งมาเลย <laughs> บ่มีเวลาปลูกก็เลยว่า อ่ะปลูกสำนันซาบะสัน โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้สบายสิขอจบเพียงแค่นี้ก็เด้อพี่น้องเด้อสบายดีฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในเด้อ เจ้าฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสบายในเด้อแล้วก็อย่าลืมกดอ่ากระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนในการ อ่า เบิ่งคลิปต่อๆไปพี่น้องสำหรับคลิปนี้สบายดีบ๊ายบาย